ให้เขาไปอุ้มสาวคนอื่นให้เขาตายเลยดีกว่าเขาทำไม่ได้จริง
ใช่หรอ
ผมเพิ่งสวัสดีครับผม MG Exodus นะครับผมตอนนี้ผมสตรีมอยู่ใน Nimo TV นะครับถ้าใครอยากจะเข้ามาดูนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่านะครับผม search คำว่า MG Exodus นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ไม่รู้จักอาบน้ำกันมาเลย
ไม่อาบน้ำ
ถึงว่าหมิ่นอะไร
โอเค
ครีมมัน
ไหนแมลงวันไม่เห็นมีเลย
เอาครีมหนูไหมอ่ะ
เข้าห้องผิดหรือเปล่าเข้าห้องนี้ดิห้องผู้ชายอยู่ฝั่งนี้
อ๋อห้องชายเราถูกแล้วพี่ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
อันนี้ผู้
เอาเหรอ
แววออกแต่แรกเลย
ถอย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 เฮ้ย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 
เอาใจเกเรเลย อิโนโตะ
เอาเรามี
เราอย่าจับอย่าจับตรงนั้นอย่าจับตรงนั้น
อะไรวะเนี่ย
ข้างในอะไรกัน
ตรงนั้นมันขาตรงนั้นมันขาผมไอ้คุณน้อยอย่าจับขึ้นมานิดขึ้นมานิดเออนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้ยผมไม่ได้ตั้งใจจะจับตรงนั้นโอ้โหก็ถูกขาผม
วิสบู่หล่นอีกอะบูหล่นบ่อยเกิน
อะไรอยากดูด้วยเลยเหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรน้อง พี่ดีมาเฟียก็อาบน้ำกัน เรียบร้อย สดชื่น
สดชื่น
สดชื่นจังวะเข้าเซเว่นเลยดีกว่า
เล่นจากวีเกมไหม
พวกพี่เล่นปะพวกพี่จะเล่นปะ
เล่นดิเองเล่นไหมล่ะ
ไปดิผมเล่น
ไอ้กินเหล้าระวัง
ผมไม่เคยเล่น
เดี๋ยวหนูปกป้องพี่เอง
กี่นาทีอ่ะอ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วไปดิไปดิไปดิ
พี่ชายพี่ชาย
นานเลย
พี่ชาย
ว่ายครับ
พี่ชายเป็นมาเฟียเหรอ
ใช่ครับผมเป็นมาเฟีย
เดี๋ยวขึ้นรถไปสมัครใหม่นิดนึงนะครับแป๊บนึง
อันนี้ให้หมดเลยครับในนี้ หยอกหยอก
เลยซะด้วย
16ผมก็เคยมาแล้วผมแทงไม่เลี้ยง
ประชุมเมืองอยู่รถทีไม่ได้
เหลือสี่แล้ว
แทงด้วยอะไรครับประธานโทษ
แทงด้วยมีด
อ๋อมีดเป็นไง
มีดสั้น
มีดสั้น
คมไหม
มีดสั้นอันยาวเหยียด
ฮะ
ฮะ
ไม่คุยดีกว่าคอนเทนต์นะ
รถเลยโอ้มาไม่
เอาแล้วเราไปไงอ่ะ
เขาบอกให้เราไปสมัครใหม่
มาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไปกดสมัครใหม่ครับ
ไม่ใช่เหรอหรือว่าไม่ใช่มั้ง
ใช่จะผ่านด้วย
อ้าวใช่ใครใช่วะ
อะไรนะ
พี่หิวข้าวอีกแล้ววะ
ทิ้งอะไร อะไรมันต้องตัววีช่วยเหรอ
เนี่ยลองถามเขาดูดิ
เอาเขาไปแล้วถาม
เขาวิ่งไปแล้วอ่ะ
พี่สาวครับ
นั่นไง
พี่สาว
ครับผม
มาเข้ามาให้หมดเราจะเริ่มแล้วนะ มีโอกาสรอบเดียวนะครับ
เรียกเขาเองวิ่งกลับ
มีโอกาสรอบเดียวนะมันเป็นกิจกรรมประจำ
พี่แป๊บนึงนะผมมีธุระด่วนอ่ะ
จริงเหรอ
ต้องบินด่วนเลยตอนนี้
รอบเดียวนะ
โอ้ได้เลยได้เลย
เดี๋ยว
ไปตอนนี้เลยเหรอ
บินเลยเหรอ
พร้อมไหมพร้อมไหมอย่าเริ่มมานะ
เขาจะเริ่มแล้วอ๋อโหลเล่นอยู่เล่นก่อนสิอยู่เล่นก่อน
อ่ะ
หนูไปด้วย
ได้ครับ
ได้
เอาใครตอบวะ
กูลืมเดิน เอ้า
มาเฟียกู เรียบร้อย
มาเฟียไปแล้วเหรอ
มาเฟียไปตั้งแต่ก้าวแรกเลย
ยังไม่ได้เล่นเลย
ตกไวเกินจะไม่ทันวิ่งเลย
เอ้ยโอ้โหโกโก้โอ้
ไม่มีความยุติธรรม
ได้
เรารอ
อุ้ยตายกันอุ้ยตายกันโคตรเยอะเลย
เรารอต่อเลยไหม
เออตายกันเยอะจังอะ
มันมีรอบสองไหมอะ
มีครับมีฮะมี
อันนี้พอไปประมาณแล้วอันนี้คุณชื่ออะไรครับเนี่ย นี่ถูกไหม
ผมตายเพราะอะไรไม่รู้
คุณได้ยินเปล่า
ได้ยิน
นี่เขาอยู่ไหมผมอยากรู้ว่าเขาชื่ออะไร ยังไม่รู้จักชื่อเลยคุยมาตั้งนาน
เขาชื่อ
ครับว่าไงนะ
เขาชื่ออะไรนะครับ
ผมเหรอ
ใช่
อ๋อผมยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะผมชื่อกระหล่ำครับ
กระหล่ำ
ครับผม
อ๋อได้ยินจอพูดถึงอันนี้พี่ชายใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
กระหล่ำปี
ผมชื่ออ้าวนี่ไง
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
พี่หายใจสองทีเองดิแค่ปกติพี่กั้นหายใจเล่นไง
คุณคนนี้นี่ใช่ปะที่เป็นพันธมิตรกับผม
ใช่ใช่
เอาเจอกันอีกแล้วอะไรเนี่ย
อันนี้นี่คุณหมูยอหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ เอาให้เลยมา
เดี๋ยวดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนแป๊บแป๊บ
โคเคน
โอ้โหพี่กับน้องนี่มัน เหมือนกันจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ฮะน้อง
ไม่นะ
น้องไหนเหรอฮะ
น้องคุณมากับพวกผมอ่ะ
เอ้า
น้อง อ๋อยีจอเหรอ
ครับ
ใช่
ใช่จำน้องเองไม่ได้เหรอ
ใ
ใช่
ใช่
อ๋อแล้วน้องไปไหนอ่ะ
น้องเองอยู่ข้างใน
เหมือนกันเขาบอกว่าจะบินอ่ะ เหนื่อย
เขาทักมา
เหนื่อยจริง
ไปไหนแล้วอ่ะ
ผมเหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย
มีข้าวพี่ไหมโทรก้อน
น้องผมเป็นไงบ้างฮะ
อ๋อสบายดีครับน้องคุณอ่ะ อยู่กับผม
ดื้อมากครับน้องอย่างซนเลย
โอ้ยผมนี่สั่งสอนทุกวันด้วยไม้หน้าสามนะจริงก็เบาๆกับเขาหน่อยนะ
เขาอยากเป็นมาเฟียครับผมก็เลย
โอ้ยน่าจะเป็นมาเฟียทุกวันนี้ยังมาสายอยู่เลยครับ ก็
อันนี้
มาเฟียไม่กลัว
คุณหมูหยองใช่ไหมหมูยอ
หมูยอครับหมูยอ
คุณหมูยอ
หมูหยอง
หิวแหละหมูหยองอ่ะ ดีไหมหมูปิ้งมาด้วย
เอากิจกรรมเริ่มมาหรอ
คุณหมูยออันนี้ไปไหนมาครับเนี่ยทำไมเมื่อกี้ผมมาไม่เจอ
อะไรนะฮะ
คุณหมูยอมาช้าไปนิดหนึ่งอ่ะเพราะว่า
ก็เมื่อกี้
มาเกือบจะบินไปตะกี้
ไม่ทัน เปิดสมัครอะฮะเมื่อกี้เข้าไปเล่นมา
โอ้
เอาแต่น้องคุณก็อยู่ข้างในนั้นนะเมื่อกี้นะ
อ๋อแต่ผมไม่เจอเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ว้าย
น้องคุณจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ไม่น่ารอดแล้วแหละจริงๆน่าแต่สักพักก็น่าจะออกมาแหละ
ใช่รอไหมรอเขาไหม รอจนกว่าจะออกมาอะไรเงี้ย ดีไหม
ไม่ดีกว่าครับไม่ดีฮะ ครับผมเกรงว่า จะทะเลาะกันนะครับเจอกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกที
อ๋อ
นี่แหละครับพี่เนาะมันไม่ได้เจอนานมันก็ต้องแบบนี้แหละ
แต่ว่าแฟนเองนี่ผมสีเดียวกับเองใช่ไหมเมื่อกี้
อ๋อแฟนผมเอาแฟนมาด้วยเหรอฮะ
ใช่เมื่อกี้พี่เห็นแฟนเองเหมือนแฟนเองอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใส่หมวกใช่ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวผมลองโทรหาแป๊บนึงนะ
โอเค
คนไหน
อ้าว
เอาคนนี้เขาบอกไม่ใช่นี่ เมื่อกี้ผมทักเขาบอกว่าไม่ใช่ ฮัลโหลคุณใช่แฟนผมป่ะเนี่ย เห็นไหม
งานยาก
อุ้ยตึงตึงด้วย
งานยากเลย
ผ่านแล้วเมื่อกี้ยังฮากันอยู่เลยทำไมตึงวะ
ตึง
คุณครับคุณครับ อันนี้มาเฟียต้องทำไงอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้เรื่องไม่เห็นรู้เรื่องเลยจำอะไรไม่ค่อยได้เลยแบบ
ถ้าเป็นมาเฟียนะวิธีของมาเฟียก็คือ ใช้กำลัง เหมือนพี่ตบ
พี่มา
ผมสอน
พี่ตบเลยเหรอ
ตบเลยตบไม่เรียน
ตบมือให้เหรอหรืออะไร
อะไรนะ
สั่งสอนครับสั่งสอน
เดี๋ยวคุณไปไหนเนี่ย คุณไม่พูดเลย
โอ้ I'm sorry bro
คุณ เดี๋ยวคุยกันก่อนดิ นี่ผมไหมเนี่ย คุณชื่ออะไรเหรอครับ พูดอยู่ปะวะหรือว่า character PMG เขาเนี่ย
เฮ้ย
หูดับเหรอ
เฮ้ยเงา character พี่พูดอย่างนี้ไม่ได้น้อง
โอเค
ลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์พี่นะ
คุณได้ยินไหมเนี่ยได้พูดอยู่หรือเปล่าไม่ได้ยินนะ หรือไม่ได้พูดหรือไม่อยากคุยหรือไม่อยากพูด
บอกเขาต้องตบบ้างหูที
อุ้ยเอางั้นเลยเหรอ
ใช่วิถีมาเฟียน้องเอ้ย
ได้ งั้นเจ็บหน่อยนะขอโทษนะ
เป๊ะ
เฮ้ยคุณผิดคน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 
อ๋อเหรอได้ยินปะ
ได้ยินแล้วครับ
ครับ
เอ้า แล้วทำไมเมื่อกี้ทักแล้วบอกไม่ใช่อ่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่อ่ะ
เอ้า
ทำไมต้องบอกว่าใช่ด้วย
กฎของมาเฟียข้อที่หนึ่ง
คือ
มาเฟียต้องห้ามมีหัวใจเพราะหัวใจฝากคนที่รักไว้หมดแล้ว
อะไรนะ
อะไรนะอะไรสรุปยังไงแท้มันย้อนแย้งวะไม่มีหัวใจแต่หัวใจฝากไปเขาแล้ว
ก็ใช่ไงเราอ่ะไม่มีหัวใจแต่หัวใจฝากที่คนที่เรารักไง
เป็นอะไร
อะไร
เป็นอะไร
เปล่า
เปล่าอะไรอ่ะ
เปล่าของผู้หญิงนี่แสดง
ใช่
แสดงว่าใช่แสดงว่าใช่ต้องมีแน่
ๆมีอะไรบอกมาตรงนี้ได้ไหม
ไม่มี
ไม่มีแสดงว่ามีแน่นอน
มีแน่นอน
เอาบอกว่าไม่มีจริง
ต้องมีจริงๆแหละอย่างเงี้ยถ้าพูดจริงๆใช่
ๆไม่มีจริงๆคือต้องมีจริง เป็นอะไรเอาช็อกโกแลตไหม
ๆไม่เอา
อยากได้อะไรอยากได้ผัวใหม่
อยากได้หนุ่มๆเอออยากได้ผัวใหม่ผัวคนนี้มันไม่รักดี
อันนี้
ต้อง
อันนี้มาเฟียไม่มีอ่ะไม่เคยเจอไม่เคยเจอแบบ
มาเฟียจะไม่ยุ่ง
มาเฟียไม่เคยเจอแบบเนี้ย
มาเฟียไม่เคยเจอแบบ
ทำไมไม่คุยอ้อมคุยกันด้วยป่ะ
อันนี้ไม่มี
อันนี้เคยเจอมาเฟียคุยด้วยกำลังแบบเนี้ยมาเฟียวิถีมาเฟียเนี่ย
อันนั้นเขาทำอะไรกันเหรอครับ
อันนั้นเขากำลังใช้วิถีมาเฟียคุยกันอยู่
อันนั้นเขาทำอะไร
ตอนนี้ผมออกมาก่อน
ใช้กำลังกันครับเล็กน้อย
มีการปะทะกันเล็กน้อยใน
เขาคุยกันแล้วเขาก็มาปรึกษามาเฟียอย่างเราสองคนเมื่อกี้เนี่ยแล้วแต่ว่าไอ้แบบเมื่อกี้เนี่ยมาเฟียอย่างเราไม่เคยเจอเขาไม่รู้จะแนะนำยังไง
โอ้เข้าใจแล้วมานี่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 
เข้าใจว่า
เดี๋ยวฟัง
คือมันมีเด็กหน้าคล้ายเราใช่ไหมพูดสิคุณพูดสิคุณมาเฟีย
อ๋อใช่ครับ
ใช่ครับ
คุณช่วยหน่อยสิคุณช่วยหน่อย
ใช่ครับใช่
มันมีเด็กหน้าเหมือน
มันชื่อว่ามันเป็นน้องชายเองไม่ใช่หรอ
ใช่มันเป็นน้องชายมันไม่ใช่
ยีจอ
เป็นน้องชายที่จากกับเอง
ให้เขาไปอุ้มสาวคนอื่นให้เขาตายเลยดีกว่าเขาทำไม่ได้จริง
ใช่หรอ
ผมเพิ่งเจอหมูยอตะกี้เอง
คนเมื่อกี้เขาชื่อว่ายีจอเขามากับเรา3คนนี่แหละ
มากับเรา2คน
น่าจะบินกลับไปเห็นว่ามันเหนื่อยอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็เลยแบบขอไป
เขารีบๆเลยดิแกเห็นแบบ
มันเลยขอไปพัก
น่าจะลืมกระเป๋าหรือเปล่า
ไปพักที่บ้านก่อนอะไรเงี้ย
โอ้ยไม่เจอมาเลยยังไม่ได้ทักทาย
ใช่ก็เลยบินกลับไปที่นู่น
นี่ไปไหนแล้วเนี่ย
แล้วก็เลยเห็นเอ๊ะนี่หน้าคือหน้าคุ้นๆก็คล้ายๆกันเห็นไอ้ยีจอมันเคยเล่าว่ามีพี่ชายชื่อหมูยอ
ไม่วันนี้คือเห็นยีจอทักมาว่าจะมาหาจะพาเพื่อนๆมาหา
ไปก่อนเลย
แต่ไม่เจอมันเลย
อ้อยบาส
เขาน้องเขาน่าจะรีบกลับนะ
มันหายหัวไปไหนแล้วอ่ะ
น่าจะรีบไปแล้วครับผม
นั่นแหละ
แบบรีบจัดเลย
ไปแล้วมันบอกเหนื่อยเหนื่อย
เธอเห็นไหม
อะไรครับ
ให้เขาเจ้าชู้ให้เขาตายเลยดีกว่าเขายอมจบโลเลยอ่ะ
จริงว่า
ตายฟรีเลยนั่นไม่มีอะไรคำพูดของ
ครับรอดูอยู่ครับ
พูดเล่นๆมา
ลองไปตกปลาชิวๆไหม
ตกปลา
ก็สถานที่ตกปลามันอยู่หน้าอู่ครับ
หน้าอู่อะ
ไปไหม
อ๋อหน้าอู่
พี่จะไปทำอะไรกันนะพี่จะไปไหนกัน
เราลอง
เรา
ลองดูไหมล่ะ
กูก็คุยซะโหสนิทเลยอ๋อพวกคุณจะไปไหนกันครับเนี่ย
อ๋อผมว่าจะเนี่ยไปทางกระหล่ำ
หนุ่มคนนี้เขาพูดว่า
ไปตกปลา
มีที่ตกปลา
เฮ้ยไอ้นี่แต่งตัวเหมือนสายลับว่ะ
จะไปเหรอผมให้ผมไป
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ไม่อยู่อยากจะแนะนำ
ได้ไปตกหลายๆคนสนุก
คุณทอย
แล้วคนนั้น
เธอ
คุณทอยมันมีคนเมินผมหนึ่ง
ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
นั่นน่ะผมคุยแล้วมันไม่คุยกับผม หรือว่าหูผมดับ
เป็นแน่นอน
หูผมดับใช่ไหม
นั่น
ไม่ขึ้น
สองสามดอกแล้วก็หาย
นั่น
พี่ผมว่ายุ่งด้วยดิ
น้องคนดูแลเราได้เหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรเราสละเวลาตรงนั้นสักนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเรื่องมาเฟีย
ทำไมคนนี้เขาเหมือนแฟนพี่ผมเลยผมคิดไปเองเปล่าวะ
ข้างหลังนี่มีคนจองเลยครับน่ะ
เอาจองหมดแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
ไม่ยังไม่มีเลยครับ
มีแล้วครับมีแล้วมีแล้วมีแล้วมีเจ้าของแล้วครับ
เที่ยงค้างว่างเสมอนะครับ
อุ้ย